มื้อนี้ได้หยังกินกันน้อจ้า ได้เมนูใดกินแลงกันน้อ มื้อนี้อรัญญาสิผัดบรอกโคลีหมูสับน้ำมันหอยเด้อพี่น้อง เมนูง่ายๆ นี่ละ เอาง่ายๆ นี่ละ ตั้งกระทะให้เดือด แล้วก็เอากระเทียมลงไปเลยจ้า เอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมัน แล้วก็เอาหมูสับที่เฮาเตรียมไว้นี่พี่น้อง ลงไปเลยนะจ้า เอาหมูสับ มื้อนี้หมูสับที่อรัญญาใส่เป็นหมูสับสันเนาะ บ่ค่อยมีมันปานใดเด้อพี่น้อง แล้วก็ผัดโคเรโคเรเข้ากับน้ำมัน เอาบรอกโคลีที่เฮาล้าง เฮาหั่น เฮาซอยไว้ ลงไปผัดเลยนะจ๊ะ หอมกระเทียมเด้พี่น้องเอ๋ย บรอกโคลีสดๆ พี่น้อง บ้านเฮาเพิ่นปลูกเอามาขายจ้า อรัญญาบ่ได้ปลูกเองเด้อ บรอกโคลีนี่จ้า พี่น้องจ้า ผัดไปเรื่อยๆ อรัญญาก็เอาซอสฝาเขียวใส่ลงไปหลายๆ เติบ อรัญญามักหอมเลยล่ะพี่น้อง เติมน้ำลงไปแหน่จักหน่อยนะจ้า พอให้เพิ่นคลุกเคล้า ให้เพิ่นน้ำนัวเพิ่นเข้ากัน แล้วอย่าลืมใส่น้ำมันหอยเด้อ บรอกโคลีน้ำมันหอยหมูสับว่าซั่นเด้ เมนูเพิ่น รสชาติที่อรัญญาจะใส่ก็คือ อรัญญาจะเฮ็ดนัวนำแล้วก็หวานตามเด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวสวยพี่น้อง อย่าลืมว่าบรอกโคลีสดๆ ใหม่ๆ นี่ออกหวานออกกรอบๆ พี่น้อง แล้วอย่าลืมใส่น้ำตาลใส่ผงนัวตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ ผัดไปเรื่อยๆ อรัญญาสิผัดสุกแหน่จักหน่อยนะจ้า เพื่อคุณตากับคุณยายเดี๋ยวหย่ำบ่ได้จ้า นี่ละจ้า หอมแฮงพี่น้อง หอมซอส หอมบรอกโคลี ผัดใส่กันว่าซั่น โอ้ย ผู้ใดยังบ่ได้เมนูใด รอมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวสวยก็มีให้พร้อม ผู้ใดสิมากินนำกันเนาะ มื้อนี้เมนูง่ายๆ บรอกโคลีผัดหมูสับน้ำมันหอย สูตรสไตล์อรัญญาชาแนล จั่งใดพี่น้องบ้านเฮาก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อจ้า ผู้ใดยังบ่เคยเฮ็ดก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งจ้า เมนูง่ายๆ สไตล์อรัญญาจ้า มีหยังใส่ลงไปให้เบิดแซ่บว่าจั่งซั่นจ้า ความอร่อยนำเนาะพี่น้องเนาะ ง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เฮานี่ล่ะ มีหยังก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากไป ขอเติมน้ำตาลลงไปแหน่จักหน่อย ยังบ่หวานปานใดพี่น้อง นัว นัวนำ หวานตามจักหน่อยนะจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เบิดส่ำนั้นจ้า พี่น้องจ้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้อรัญญาชาแนลแหน่เด้อจ้า มาเด้อจ้า เทใส่จาน เป็นตาอยากบ่พี่น้อง มาเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า เมนูนี้พร้อมเสิร์ฟ